วันนี้ถนัดเที่ยวเรามีบินต่างประเทศ การเดินทางจากบ้านไป airport ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเลยค่ะ เพราะเราใช้บริการฟรี AirportLimousine กับบัตรเครดิต UOB KrisFlyerWorldElite ซึ่งเป็นบัตรเครดิตสำหรับนักเดินทางเหมาะกับถนัดเที่ยวสุดๆ
คริส
เราสามารถใช้บริการเรียกรถรับส่งสนามบินได้ 3 ครั้งต่อปี และเข้าเลาส์ในสนามบินได้ถึง 6 ครั้งต่อปีเลยค่ะ ที่สำคัญคือใช้ได้ทั่วโลกเลยนะคะ มันเลิศมาก เราก็แค่แพ็คกระเป๋าแต่งตัวสวยๆ รออยู่ที่บ้านนะก็มีรถตู้คันใหญ่มารับถึงหน้าบ้าน พร้อมพี่พนักงานสุภาพมากเลยค่ะ บริการขนกระเป๋าขึ้นรถให้เราเรียบร้อยเลยรถที่มารับถนัดเที่ยวเราวันนี้เป็นรถยนต์ Hyundai H1 ค่ะ ด้านในกว้างขวางสะอาดสะดวกสุดๆ แล้วเราก็เดินทางมาถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยที่พนักงานก็อำนวยความสะดวกขนกระเป๋าลงให้บริการได้แบบสุภาพมากประทับใจถนัดเที่ยวสมัครเองใช้เองแบบ no spon นะคะนี่ถนัดเที่ยวจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ